สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ ในเรื่องของการตรวจวัด วงจร drive นะครับ วงจร INVERTOR ที่ใช้ควบคุม speed motor นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะพูดเราจะมาพูดถึงจุดตรวจวัดนะครับ จุดตรวจวัดแรกที่อยากจะให้ตรวจวัดนะครับ นั่นคือจุดตรวจวัดที่เป็น จุดที่เป็นแรงดันขาเข้า นะครับ ตัวแรงดันขาเข้าตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามองจากในโครงสร้างของวงจรที่เราพูดถึงจากในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นจุดที่เป็นแรงดันขาเข้าของวงจร rectifier นั่นเอง นะครับสำหรับวงจร rectifier วงจร rectifier นะครับ ถ้าเรามองใน ค่าค่าของการวัดที่ควรจะได้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องมองไปถึงสเปคของตัว INVERTOR นะครับ ว่าแรงดัน input มันเป็นเท่าไหร่ เราอาจจะต้องสังเกตจาก template นะครับ หรือตัว data sheet นะครับ ที่เป็นที่บอกในเรื่องของแรงดันขาเข้าที่ควรจะเป็น นะครับ ถ้าเราใช้ตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์ตรวจวัดเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะได้ค่านั้นนะครับ หรือใกล้เคียง นะครับ แต่โดยทั่วไปนะครับ แรงดันที่ควรจะต้องวัดได้เนี่ยนะครับ มันก็อยู่มันจะต้องอยู่ที่ประมาณ ถ้าเป็นระบบ single phase บ้านเรานะครับ ประเทศไทยเราก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ที่สำคัญคือเรื่องของความถี่นะครับ ถ้าเราตั้งวัดความถี่ตรงนี้เนี่ย เราควรจะวัดได้อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ถ้าเป็นระบบ สาม เฟสนะครับ ถ้าเราวัดแรงดันระหว่าง line เทียบ line นะครับ อาจจะเป็น line หนึ่งเทียบ line สอง line สองเทียบ line สาม line สามเทียบ line หนึ่งเนี่ยนะ เราก็ควรได้แรงดันที่เท่ากัน นะครับ ก็จะอยู่ที่แรงดันอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่สิบ โวลต์ ความถี่เท่ากันนะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของแรงดันและความถี่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ทดลองปรับ speed ของตัวมอเตอร์นะครับ เราจะพบว่าแรงดันตรงนี้จะไม่เปลี่ยน นะครับ แรงดันตรงนี้จะต้องคงที่ นะครับ ไม่ควรแกว่ง ไม่ควรเปลี่ยน นะครับ ทีนี้ปัญหาที่เจอนะครับ ปัญหาที่เจอคืออะไร ปัญหาที่เจอเราพบว่าแรงดันตรงนี้มันไม่เป็น ไม่เป็นตามที่เราคิด นั่นหมายถึงว่ามันหาย หรือบางทีมันอาจจะเกินนะ ส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยคือมันหายนะครับ คือมัน คือมันตกนะ มันตกไปนะ มันไม่ได้ค่าตามที่ต้องการ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้ามันตกอย่างต่อเนื่อง เราอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการติดตั้งนะครับ สายอาจจะยาวไป หรือ connection อาจจะหลวมนะครับ เราจะ จะ เราจะรู้ได้จากตรงนี้ นะครับ กับอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้า เราตรวจวัดแรงดันแล้ว ตอนที่เราวัดมันอาจจะปกติอะนะครับ แต่บางทีเอ๊ะมันหายไปตอนที่เราไม่ได้วัดหรือเปล่า อันนั้นเราอาจจะต้องมีการบันทึกค่า นะครับ ซึ่งตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์ตัว ที่เราแนะนำไปคลิปก่อนหน้าเนี่ยนะครับ เอ็ม ดี เก้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ถ้าเราใช้ร่วมกันกับตัวซอฟต์แวร์เนี่ย ก็สามารถบันทึกค่าได้นะครับ เราอาจจะต้องบันทึกค่าต่อ real time เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ แล้วก็ให้มันพลอตกราฟต่อเนื่อง แล้วลองดูซิว่าแรงดันมันหายไปช่วงไหน นะครับ แต่ถ้าอยาก advance อันนี้ต้องใช้เครื่องมือเป็นพวก power quality เพื่อที่จะบันทึกแรงบันทึกแรงดันอย่างต่อเนื่องก็ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วแต่ budget นะครับใน ที่ที่เราตั้งไว้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราพูดถึงตัวแรงดัน ขาเข้านะครับ ที่ควรจะตรวจวัด จุดแรกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดถึงจุดตรวจวัดถัดไปครับ